พานักเรียนนะครับ มาขึ้นทางด่วน นะครับ ยังไม่กล้าขึ้นทางด่วนไม่รู้วิธีแซงไม่รู้วิธีการอยู่เลนวันนี้พามาแล้ว นะครับ ครับ ชิวๆเลย ขับตามทางไปก่อนครับ ทีนี้ด้านหน้านะ เป็นทางโค้งนะครับโค้งขวา ค่อยๆดึงช้าๆครับ ดึงนิดๆเพราะว่ารถมีความเร็วดึงนิดๆครับ จับปากการรถครับจับปากการรถ ให้เราอยู่กลางเลน ทางโค้งไม่เหมือนทางเลี้ยวครับโค้งเราหมุนนิดเดียว แต่ถ้าเราเลี้ยวตามซอยเราหมุนเยอะๆได้เลยแต่ถ้าทางโค้ง แล้วมีความเร็วเราหมุนนิดเดียวนะ แล้วจับอาการรถให้อยู่ในเลนนะครับเห็นไหมทางโค้งเนี่ย นะครับ โอเคโค้งไปเรื่อยๆครับโค้งไปเรื่อยๆสวยงามมากครับ ค้างไว้จับอาการรถนะครับดูหน้ารถนะ จับอาการไว้ โอเค ปึ๊บรอรถตั้งตรงครับ ค่อยๆคืนช้าๆสวยงามครับเยี่ยม โอเคทีนี้เมื่อรถตั้งตรงปุ๊บนะครับเพิ่มความเร็วครับ ค่อยๆกดคันเร่งค่อยๆกดคันเร่งเพิ่มครับ ค่อยๆกดคันเร่งเพิ่มช้าๆนะครับ ค่อยๆกดไป นะครับกดไปเรื่อยๆ แล้วก็ค้างไว้ครับค้างความรู้สึกไว้ความเร็วประมาณนี้แล้วก็มองไปด้านหน้า คุมรถให้อยู่ในเลน ตื่นเต้นไหมครับ
มากค่ะ
<laughs> โอเคครับขับตรงไปเรื่อยๆครับ